อ่ะพี่แม่คะปีใหม่แล้วค่ะเป็นไงบ้างไปเที่ยวไหนมา
ปีใหม่ไปซิดนีย์ค่ะไปออสเตรเลียมา
อ๋อไปกับใครคะ
ไปคนเดียวค่ะ
ฮะ
เห็นไหมทำไมทุกคนต้องแบบว่าไปกับใครอะไรไงใครถ่ายรูปให้พี่อะคะอย่างเงี้ย
เออ
เป็นประเด็นเรื่องการถ่ายรูปนี่ดิฉันจะเขียนเรื่องนะคะลงเรื่องการถ่ายรูปอินสตาแกรมให้สวยงามนะคะเคยเขียนไปแล้วครั้งหนึ่งว่าไปเที่ยวคนเดียวแต่ทำไมถ่ายรูปได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะบอกว่ามันมี เทคนิคเคล็ดลับอย่างไรทุกคนสามารถเด็ก5 ขวบยังถ่ายรูปให้ดิฉันได้เลยอะค่ะแต่ว่าเราต้องแบบเล็งให้เขาก่อนแล้วก็บอกกดนั่นนี่แต่ว่าที่ซิดนีย์มีเพื่อน
แต่มันดูลำบากอะพี่แม่ถ้าไม่มีคนถ่ายให้
อยู่ อ้าวแล้วไงเราจะให้เป็นอุปสรรคในการเดินทางของเราหรออ้าวมันก็ไม่ใช่หรือเปล่าฉันต้องการดูพลุที่
เออ
Harbour Bridge หรือเปล่าครั้งหนึ่งในชีวิตให้มันแบบโอ้โหโอเคตายได้ละเห็นใหญ่อลังการขนาดนี้แต่ก็มีเพื่อนอยู่ที่นั่นด้วยเพื่อนคนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เพื่อนก็พาเที่ยวบ้างอะไรบ้าง
เป็นไงคะมีหนุ่มซิดนีย์มาขายขนมจีบเยอะไหม
ไม่มีเลยนะคะไม่เจอเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้แบบไปเน้นมุ่งแสวงหาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะของนี้มาก็มา
เออหรือเป็นเพราะว่าเรากำลังมีคนคุยอยู่แล้วด้วยตอนนี้
เครื่องคุณคุยไม่คุยเนี่ยมันมากันเรื่อยๆมันมาแล้วก็ไปไปแล้วก็มาอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องความรักมันก็มีอยู่อย่างเสมอแต่อยู่ที่ว่าเราจะตกลงปลงใจหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้
เออ แต่คนอ่ะ
เพราะอะไรพี่แม่ถึงยังไม่ตกลงปรงใจมันติดอะไรอยู่คะ
อะไรนะคะ โอ้มันก็ติดไหลโอ้ตายแล้วเบาลูกเอ้ยตายแล้วโอ้นางใสกันนางใสสู้กันอยู่นะจ๊ะด้านโน้น
เออ
โอ้นางมาเป็นโขล
ติดอะไรอยู่คะพี่แม่
คือมันไม่ได้แหมรถยังติดได้อะนึกออกไหมความรักมันก็ยังแบบมันก็ถึงเวลาของมันต้องดูกันไปก่อนใช่ไหมพร้อมหรือเปล่าอะไรเงี้ยอยากจะมีคนอยู่ด้วยไหมชีวิตเดี๋ยวอะไรเงี้ยมันก็ต้องคิดไปเรื่อยๆแล้วเนื่องจากว่าพอเราเลยก้าวผ่านจุดที่รีบไงอย่างที่เคยเล่าให้ฟังทุกคนคือว่าพอมันเลยจุดรีบว่าต้องแต่งงานไหมหรือมีลูกหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยมันก็เลยไม่มีเวลามาเป็นข้อจำกัดว่าเราจะต้องยังไงอะไรยังไงเมื่อไหร่เฮ้ยน่ากลัวมากอ่ะพเนียดนั้นน่ะยังไงดีเนี่ย
เป็นตัวพี่แม่เองหรือเปล่าคะที่เหมือนห่วงความโสด
ก็อาจจะมีบ้างนะก็
นานแค่ไหนอะคะพี่แม่ที่โสด
นานแค่ไหนเหรอ จำไม่ได้สินะโอ้ใส่จะนานมากแต่เรารู้สึกว่าเราทุกวันนี้เราอยู่ก็สบายดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยเรา happy อยู่แล้วใช่
ยังคงเป็นสเปคแบบต้องเครื่องแบบอะไรงี้เหมือนเดิมไหมพี่แม่
ไม่ เคยมีสเปคเครื่องแบบนะโอ้จริงๆคือ เรื่องสเปคเนี่ยวางกันไม่ได้นะวางจะไม่มาหรืออะไรเงี้ยก็เอาปล่อยสบายๆดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ใช่ขนาดว่าเป็นผู้ชายก็เอาอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่ขนาดนั้นมันก็ไม่รู้จะอยู่กันมาทำไมขนาดนี้ ก็เอาเป็นว่าก็ปล่อยให้มันถ้ามันจะมีมันก็มีอะไรเงี้ยคุยก็คุยกันไปดูไปเรื่อยๆคือไม่รีบแล้วก็ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะสามารถจะใช้ชีวิตอยู่กับใครได้ตลอด24ชั่วโมงไหมหรืออะไรเงี้ยทุกวันนี้คือเราก็ happy ดีอยู่แล้ว
แต่ล่าสุดมีคนแยบๆถามพี่วูดดี้ว่าเออพี่แมนมีคนคุยหรือยังเขาบอกว่ามีแล้วอะไรเงี้ย เออ
ตอบเรื่องตัวเองทำไมน่ะ เรื่องตัวเองยังแก้ไม่จบเลยนะมันน่ะจริงๆก็เรื่อยๆค่ะก็คือถ้าสมมติว่าเพื่อนก็จะต้องเห็นอยู่แล้วว่าโอเคเอามีคนคุยด้วยมีคนเอากินข้าวด้วยกันแล้วเหรอโอเคก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเพื่อนก็จะปล่อยให้เป็นการตัดสินใจของเราว่าโอเคเราจะคบอะไรยังไงอ้าวคนนั้นหายไปแล้วอ๋อเลิก ไปแล้วไงอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปก็อยู่ที่ว่าจะนานกันอะไรยังไงกันแค่ไหนค่ะ
แต่ยังไม่มีใครมาวิน
ยังมีแต่เข้าวินนะคะค่ะนี่เลยค่ะ เพื่อนแนะนำจนเลิกแนะนำเราก็ว่าไปตามยถาตัวเองก็กันไปหาเอาเองเพราะว่าแนะนำคนนี้ก็ไม่ใช่เอากติเข้าอย่างนี้อีกเอานั่นก็ไม่โดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าของเหล่านี้อย่าไปแสวงหา
อืม
ถ้ามาก็มาอะไรเงี้ยถ้าคุยแล้ว ดี คือขอโทษนะ
จะไม่มี
<laughs> อยากจะพูด
จะไม่มีการลดมาตรฐานที่เคยตั้งไว้ใช่ไหมคะพี่แม่
คือเราไม่ได้มีมาตรฐานแบบโอ้โหสูงหรืออะไรมากมายแต่เราก็รู้สึกว่า เราขอใช้ชีวิตแบบที่ happy มีความสุข
อืม
สบายสบายสบายใจอยู่ด้วยแล้วสบายใจอยู่แล้วไม่ได้อึดอัดหรืออะไรแล้วก็เข้ากับวิถีชีวิตของเราและเขาเข้ากัน
อืม
คือไม่ใช่มาแบบว่าอ้าวมีเขาแล้วแบบโอ้ตายแล้วชีวิตเราต้องเปลี่ยนมีเราแล้วแบบโอ้เขาอึดอัดหรืออะไรเงี้ย
อืม
พี่แม่คะหนุ่มไทยเบื่อแล้วอย่างเหมือนแบบจะไม่ค่อยเท่าไหร่จะไปดูหนุ่มต่างชาติบ้างไหมคะพี่แม่
มันก็ไม่ควร
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ต้องกำหนดว่าจะต้องเป็นในประเทศหรือต่างประเทศ ถึงขนาดล้อตัวเองว่าคงอาจจะต้องต่างดาวแล้วทีเดียวถึงจะเอาอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้ว่าจะต้องล็อกสเปคว่าเป็นใครหรืออะไรยังไงแต่ถ้าต่างชาติจะมาคุยด้วยเราก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โอเคสบาย I love you รับได
เออรับได้อะไรอย่างงี้
้
พี่แม่คิดไว้ไหมคะว่าประมาณแบบอายุเท่าไหร่ดีว่า
ใช่ มันเลยแล้วล่ะค่ะที่จะคิดถ้าสมมติคิดเนี่ยมันต้องคิดกันไปนานแล้วก็อย่างที่บอกคือมันไม่ได้มีการว่าจำกัดเราจะต้องทำอะไรยังไงเมื่อไหร่วันเดือนปีเท่าไหร่บทมันจะมามันก็มาเองค่ะ
มีหนุ่มๆกรุบกริบเด็กกว่านี่โอเคไหม
ได้ไม่มีปัญหา จริงๆแล้วของอย่างนี้คนที่ใช่มันไม่ได้บอกว่าต้องอยู่ในอายุที่เท่าไหร่
อืม
การเข้ากันได้ของคนแต่ละคนหรือความคิดของแต่ละคนมันก็ไม่ได้บอกว่าต้องอายุเท่านี้ถึงมีความคิดแบบนี้อายุน้อยกว่าก็อาจจะมีความคิดที่ดีและเป็นผู้ใหญ่ก็ได้เช่นกันแล้วอาจจะมีชีวิตที่เข้ากับเราฉะนั้นก็ไม่ได้บอกว่าต้องสเปคเป็นยังไง
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ